เดี๋ยวเขาเคลียร์กวาง กรรมการเขาปันนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาจะเฮ้ยอยู่ยาวๆแล้ว
นี่ขนาด24
เหลือ1 นาทีนะครับ
ไม่ได้เดิมพันคือว่าแพ้แล้วก็ตกรอบ กว่างไอตัวที่ชนะเขาอยู่ข้างในแล้วก็จะจับแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์จะจับกลุ่ม ถ้ามาชนไป ชนสี่หัวห้าหัวตก
เขาลุ่มห้างเขาบนมาติดผมขอนับนะครับ
จน ชนะ ถ้าแพ้ก็ออก
30 วิครับ
มันเนี่ยกลาง
ต่อไปก่อนไล่สดก่อนอี7นะครับ ป้าป้าดวงแก้วพบกับดอนเชียงใหม่ครับ
เสมอมันจะไม่ชิงดำคนไหนขี้ก่อนคนนั้นชนะ
ป้าป้าดวงแก้วพบดอนเชียงใหม่ครับก่อนที่7ครับก่อนน้องฟุกนะครับขอมือกอนหนึ่งคนครับเขาขอมือกอนทีมละ2ท่านนะครับ
สาวิครับสาวิ
มือกอนทีมละ2ท่านนะครับถ้าท่านมีคนเดียวท่านสามารถหาคนบริเวณนั้นนะครับเอาใครก็ได้มาปั่นแต่ท่านคนหนึ่งครับ
10วิครับ
นะครับ ทีมละ2ท่าน
หมดเวลานะครับจับเวลานะครับ5 นาทีนะครับ
ว่าคงแม่ละ
วายครับวายครับ วายครับวาย
ถึงเนี้ย
วายครับอ่ะห้าหน้ามาเลยปวดหลวงห้าหน้ามาเลยครับอ่ะเขาจี้ปล่อยเวลาเลยครับ โอเคครับปล่อยเวลาเลยครับ5 นาทีครับ ครับจี้ครับจี้มาสื่อครับห้าหน้าจี้มาสื่อครับ ปล่อยเลยครับปล่อยยาวเลยครับ กี่ขาไม่ต้องสนใจครับปล่อยไปเลยเข้าอยู่ในเวลานี่หว่า ครับเอาเวลาว่าอย่างเดียว ถ้ายกขึ้นร้อยบ่ต้องเลือกบัตรจี้ครับไอ้1 คะแนนต้องยกหกขาต้องแบบเอกฉันท์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหัวขากลางมีบางตัวมันจะหัวขากลางถ้าแบบเอกฉันท์บ่ต้องฮือครับ เพราะว่าบางคนผมมาแล้วพอเห็นบ่ต้องครับเอากำเขาว่าเอาแบบยก
ท่านใดที่ไม่เคยเห็นนะครับการชน กิจกรรมกวางชนลีลาเด็ดของเรานะครับสามารถมารับชมได้นะครับ ต่อไปเราจะยกระดับเพื่อเป็นเกมกีฬานะครับมีการแข่งขันที่ สนามนะครับมาตรฐานนะครับ
ตัวนี้ได้เปรียบ กว่างมันไม่แห้งใช้หมุนหน้าตัวอะไร กว่างมันอ้าบ้วงกว้างตัวนี้ไม่ใช่เจ็บ
เหลือ3 นาทีครึ่งครับ
ยังไม่ได้แต้มกันเลยนะตอนนี้0-0อยู่ ยังไม่ได้0-0อยู่เดี๋ยวดูผมตัวนั้นรุ่นโอเว่น ใช่
บางเสือถ้าผมยอมแพ้
แพ้หนีแล้ว
ก่อนที่8ครับ
นี่แหละครับ
ก่อนที่8เซียนกวางปัวนะครับพบกับสิงห์แม่สุขครับ
2 นาที
โดน
ก่อนในเป๋าครับก่อนที่8ครับเซียนกวางปัวพบกับสิงห์แม่สุขครับ
2 นาที40 เดี๋ยวผม
รุ่น 2460 ครับ
ปล่อยนะครับ2 นาที 40ครับ
โดนกิ๊บเดียว กว่างไม่ต้องไปหัวหัวใหญ่หัวใหญ่ เขาที่ว่ามันทำเจ็บ ตัวนี้มันหน้าเล็ก หน้าบาง
5 4 3 2 1ปล่อยครับ
โดนอีกครั้ง
ประกาศนะครับใครก็ได้กวางห้าเขานะครับมา
เนี่ย พอในนี้เลยครับพอในนี้เลย
ทางเพศครับ ทางฝั่งเพศเลยนะครับ
หยุดเวลาเลยครับ
กูละ150ครับกวางห้าเขาตัวใหญ่ๆเขายาวๆเลยนะครับเอาไปเลี้ยงเล่นก็ได้ครับเอาไปประดับเอาไป
นี่เวลาแต่งครับนี่เวลาแต่งกำครับ
คือเป็นของขวัญก็ได้นะครับมันตัวใหญ่แล้วก็สวยงามครับถ่ายกับสตาฟได้นะครับ
โอเคครับนี่เลยครับ ปล่อยแล้วครับ
กู150ครับ
นี่ครับ ยอมแพ้นะครับเนาะ